สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สาม พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงครับ OLA Channel พาทุกท่านมาดูความคืบหน้าครับ การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ ในช่วงลาดพร้าวขาเข้าครับ นี่คือสถานีลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ติดตั้งโครงหลังคาแล้วครับ โครงสร้างหลักๆของหลังคาที่ติดตั้งแล้วครับ แต่ว่าตัวโครงสร้างเหล็กระหว่างโครงสร้างหลักเนี่ยยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เริ่มมุงหลังคาครับ แผ่นพื้นชั้นสถานีนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับ โซนนี้ OLA Channel ไม่ได้พามาชมก็ประมาณ สี่ เดือนเศษแล้วครับ ครั้งล่าสุดที่มาก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผ่านมา สี่ เดือนนะครับ เรา เรามาชมความคืบหน้ากันอีกครั้งครับผม ลาดพร้าว แปดสิบทับหนึ่ง ครับ ลาดพร้าว แปดสิบ โซนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งทางเดินฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ตรงข้อต่อของคานทางวิ่งเนี่ยยังเชื่อมไม่เสร็จครับ ยังติดตั้งเชื่อมต่อกันยังไม่เสร็จนะครับ ในช่วงคานประมาณช่วง สามสี่ ช่วงเสาก่อนเข้าตัวสถานีนะครับโอ้ นก ไม่รู้เป็นไงบ้าง อ๋อ ไม่มี ยังบินต่อได้ครับ ยังเห็นซากครับ เดินทางกันต่อครับ เป็นช่วงที่สถานีค่อนข้างห่างนะครับ ช่วงสถานีลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด มุ่งหน้าไปสถานีโชคชัย สี่ นะฮะระยะห่างเกิน หนึ่ง กิโลเมตรครับ ระยะทางนี้จำไม่ได้แล้วครับ น่าจะโลเศษแล้วครับด้านฝั่งตรงข้ามครับ และขวามือเป็นศึกษาพันธ์นะครับ บริเวณนี้ก็ปากซอยลาดพร้าว หกสิบหก ครับถ้าจำไม่ผิดห่างกันประมาณเกือบประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ราวๆนี้ครับ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร โรงเรียนถนอมพิษวิทยาครับ เข้ามาโซนลาดพร้าวชั้นในนี่ก็เริ่มหนาแน่นครับรถครับ สถานีโชคชัย สี่ครับเริ่มติดตั้งโครงสร้างหลังคาแล้วครับแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ โครงสร้างหลักยังไม่แล้วเสร็จครับของหลังคานะครับยังเชื่อมสองฝั่งไม่ได้ครับไม่ได้ไม่เข้าด้วยกันไม่ได้ครับ ตู้ส่วนที่เป็นอาคารระบบงานระบบนี่อยู่ด้านล่างก็ ฉาบเรียบร้อยครับ ตู้ระบบไฟครับ ตู้ควบคุมครับ โซนนี้ติดตั้งคานทางวิ่งยังไม่แล้วเสร็จครับยังไม่ได้ถอดแบบเหล็กนะครับ โครงสร้างเหล็กสีเหลืองข้างบนนี้ครับก็คือสำหรับการติดตั้งแผ่นพื้นทางเดินฉุกเฉินนะครับ โดยเฉพาะบริเวณ คาบคลองด้านหน้านะครับ ยังไม่ได้วางคานทางวิ่งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สามประมาณสี่ช่วงเสานะ สี่ช่วงเสาครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นช่วงที่ติดตั้งคานเหล็กยาวประมาณหกสิบเมตรครับ ข้ามคลองลาดพร้าวครับ เนี่ยครับ คานเหล็กข้ามคลองลาดพร้าวครับติดตั้งแล้วครับ หนึ่ง ฝั่งละหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนด้านนี้ครับหน้าโรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์ครับ กำลังเจาะลงเสาเข็มครับขุดหลุมลงเสาเข็มกันอยู่ครับยังไม่แล้วเสร็จครับ ประมาณเป็นสิบช่วงเสาเลยครับก่อนถึงสถานีภาวนานะครับ ลาดพร้าวสี่สิบแปดครับ เป็นช่วงที่ล่าช้าเนื่องจากติดตั้งล่าช้าเนื่องจากการรื้อย้ายแล้วก็ติดตั้งระบบ ท่อเมนน้ำประปาใหม่นะครับก็เลยช้ากว่าโซนอื่นๆนะครับ สถานีภาวนาซอยภาวนาอยู่ด้านขวามือนะครับ ไปซอยภาวนาอยู่ด้านขวามือด้านหน้านะครับ โครงสร้างหลังคาก็ยังไม่เรียบร้อยครับ นะครับซอยภาวนาจะอยู่ด้านขวามือบริเวณนี้นะครับ เริ่มมุงหลังคาได้นิดนึงครับ นิดนึงครับ ฝั่ง ยังไม่แล้วเสร็จครับ หลังคา มุงหลังคาครับ ด้านนี้ก็ยังวางคานทางวิ่งไม่เสร็จนะครับ ช่วง ลาดพร้าว สี่สิบสอง ไปจนถึงแยกรัชดาลาดพร้าวครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่จะติดตั้งโครงคานคานเหล็กครับ โอ้โห คานเหล็กสูงมากเลยครับ มองดูข้างมองดูจากข้างล่างขึ้นข้างบนตอนที่ติดตั้งเสร็จเหมือนไม่ใหญ่มากนะครับ แต่มองดูตรงนี้โอ้โหสูงท่วมหลังคารถเลยครับ เกือบสี่เมตรเลยเปล่าครับ สูงนะครับ กี้ <laughs> ตีรถออกเลนซ้ายไม่ทันครับ ทำให้มองมองได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันชิดชิดเกินไปครับเมื่อกี้ ไปดูสถานีสุดท้ายหรือสถานีต้นทางกันครับ สถานีลาดพร้าวนะครับ แต่ว่าตัวสถานีนี่อยู่บริเวณถนนรัชดาครับ ติดไฟแดงกันแป๊บหนึ่งครับผม เสาทางวิ่งครับบริเวณใกล้กับ แยกรัชดาลาดพร้าวครับปากซอยลาดพร้าวสามสิบบริเวณนี้ครับก็ค่อนข้างสูงครับเพื่อยกตัวข้ามสะพานทางข้ามแยกนะครับ ลงเสาเข็มกันอยู่ครับ อ๋อไม่ดีครับพูดผิดครับ เสาเข็มนี้น่าจะเสร็จแล้วครับบริเวณนี้ครับแต่ว่ายังเห็นรถแบ็คโฮจอดอยู่ <laughs> อ่านี่คือบริเวณ สถานีสุดท้ายและสถานีต้นทางครับสถานีลาดพร้าวใช่ไหมครับ ชื่อตามโครงการนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งโครงหลังคานะครับเพราะว่าชั้นชานชาลานี่ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ ชั้นชานชาลายังไม่เรียบร้อยครับผม ด้านนี้เป็นถนนรัชดาภิเษกครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับพามาดูความคืบหน้าครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับช่วง สถานีลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด มาจนถึงสถานีลาดพร้าวบริเวณถนนรัชดาภิเษกนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ